ใครชอบกินแกงเห็ดตามมาดูกันค่ะ วันนี้เราใช้เห็ดถึง 5 อย่างเลยด้วยกัน เริ่มแรกเทน้ำใบยะนางใส่หม้อค่ะ จากนั้นใส่พริกตำลงไป ใครชอบทานเผ็ดก็เพิ่มพริกได้อีกนะคะ ตามด้วยหอมแดง และน้ำปลาร้าค่ะ คนสักนิดรอจนน้ำเดือดแล้วใส่เห็ดนางฟ้า เห็ดฟางค่ะ เห็ดหูหนู อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้ใครรู้ช่วยบอกทีค่ะ และสุดท้ายเห็ดเข็มทอง ต้มต่อจนกว่าเห็ดจะสุก เมื่อเห็ดของเราเริ่มสุกดีแล้วให้ใส่ชะอมค่ะ ตามด้วยใบแมงลัก คนให้เข้ากันอีกสักนิดก็ปิดไฟได้เลย เพียงเท่านี้แกงเห็ด 5 อย่างของเราก็พร้อมใส่ชามเสิร์ฟ โดยสูตรนี้เราจะไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะคะ เพราะว่ามีความเค็มจากน้ำปลาร้าแล้ว เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลย ยิ่งถ้าได้กินคู่กับข้าวไข่เจียวบอกเลยว่าอร่อยลงตัวมากๆค่ะ